ปากตะโกนด่าเพื่อนในเกมตอนตี 3ว่า มึงอย่าแจกดิ แต่หารู้ไหมว่า คนที่กำลังแจกเหงื่อแบกปูนอยู่กรุงเทพ คือแม่ที่หาเงินมาจ่ายค่าเน็ตให้มันด่าคนอื่นนี่แหละค่ะ เรื่องนี้มันเป็นชีวิตของไอ้เต๋าวัยรุ่นทรงเอ เอากลางคืนเป็นกลางวัน เอากลางวันเป็นเวลานอน แต่ตัดภาพมาชีวิตจริงคือผ้าห่มเน่าๆ ห้องมืดๆ ที่มีแต่กลิ่นมาม่าครับ ยายเดินมาเคาะประตูเรียกกินข้าวตอนบ่าย 2มันตะโกนทะลุประตูออกไปว่า โอ้ยเดี๋ยวกินเองแหละ ยุ่งจังเลย ส่วนแม่ไอ้เต๋านู่น ไปเป็นกรรมกรก่อสร้างอยู่สมุทรปราการ กินข้าวกล่อง 25 บาท ประหยัดทุกอย่างเพื่อโอนเงินกลับมาให้ลูกเป็นค่าเทอม กับค่ากินค่าอยู่ ทุกต้นเดือนกับกลางเดือน พอเงินเข้าปุ๊บ ไอ้เต๋าก็จะตื่นเช้าเป็นพิเศษ รีบกดโอนไปเติม skin เติมเกม ซื้อชุดเท่ๆในจินตนาการ แล้วก็กลับไป loop เดิมคือ โดดเรียน นอนตื่นบ่าย เล่นเกมโต้รุ่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง เป็นวันที่ไอ้เต๋ากำลังนัดสังสรรค์กับเพื่อนเลย แข่งทัวร์นาเมนต์สำคัญในเกม จู่ๆเบอร์แม่ก็โทรแทรกเข้ามา มันหงุดหงิดมาก กดตัดสายทิ้งไป3รอบ จนรอบที่4มันทนไม่ไหว กดรับสายแล้วกระแทกเสียงใส่เลย ฮัลโหลแม่ โทรมาทำไมเนี่ย คนกำลังเรียนอยู่ แต่ปลายสายไม่ใช่เสียงแม่ เป็นเสียงป้าศรี เพื่อนร่วมงานก่อสร้าง แกพูดเสียงสั่นๆว่า เต๋า เอ็งรีบมาดูแม่เอ็งที่โรงพยาบาลด่วนเลยนะ แกเป็นลมแดดตกนั่งร้าน ตอนนี้หมอกำลังปั๊มหัวใจอยู่ แกโหมทำโอทีทั้งคืนเลย เห็นบอกว่าเอ็งต้องรีบใช้เงินไปจ่ายค่ากิจกรรมโรงเรียน คำว่ากิจกรรมโรงเรียน ที่ไอ้เต๋าหลอกขอเงินแม่ไปเติมเกมเมื่อวาน มันเหมือนตบหน้าไอ้เต๋าฉาดใหญ่ โทรศัพท์ในมือร่วงหล่นตกลงบนที่นอน ในจอมือถือขึ้นตัวหนังสือเบลอว่า Game Over แต่นั่นแหละชีวิตจริงไม่มีปุ่มกด Continue เหมือนในเกม ไอ้เต๋ามันเพิ่งตระหนักได้เดี๋ยวนั้นเองว่า ชุดเกราะที่มันใส่ในเกม โคตรเท่โคตรแพง แต่แม่มันในชีวิตจริง คือใส่เสื้อคนงานขาดๆยังไม่กล้าซื้อใหม่เลย โชคดีที่แม่ไอ้เต๋าฟื้น รอดมาได้หวุดหวิด เหตุการณ์วันนั้นมันเปลี่ยนชีวิตไอ้เทพบุตรตี 3ไปเลย ทุกวันนี้ไอ้เต๋ามันลบเกมทิ้งไปหมด ลุกขึ้นมาช่วยยายกวาดบ้านตั้งแต่6 โมงเช้า แล้วขับมอไซค์ไปโรงเรียนทุกวัน เรื่องนี้มันบอกให้เรารู้เลยว่า แรงในเกมจะสูงแค่ไหน มันก็ไม่มีความหมายหรอก ถ้า HP หรือพลังชีวิตของพ่อแม่เราในโลกความจริง มันกำลังจะหมดลงเพราะความเห็นแก่ตัวของเรา หันกลับมาดูแลคนในโลกความจริง ก่อนที่จะไม่มีโอกาสดูแลเถอะวัยรุ่น